ท่านประธานคะ จะให้ฉันส่งคนมาดูไหมคะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจัดการเอง แต่เรื่องนี้อย่าบอกใครนะ
ได้ค่ะ
มีอะไรยาม
รบกวนแลกบัตรด้วยครับ
อะไรนะ ฉันทำงานมาตั้งนานไม่เคยได้แลกบัตรสักครั้ง
นี่เป็นกฎของบริษัทครับ ท่านประธานเป็นคนตั้งกฎนี้ ถ้าไม่มีบัตรเข้าไม่ได้ครับ
ประธานแล้วไงอ่ะ คิดว่าฉันจะกลัวมันเหรอ ฮะ กฎโง่ๆพวกเนี้ย มีไว้ใช้กับพนักงานระดับล่างเท่านั้นแหละ ไอ้น้อง ถ้าจะอยู่ที่นี่ ต้องหัดอยู่ให้มันเป็น อย่าซื่อให้มันมาก เดี๋ยวเขาจะหาว่าโง่ เข้าใจไหม หัวหน้าถามทำไมไม่ตอบ
เข้าใจครับ
ดี ดีมาก แล้วทีเนี้ยจะให้ฉันเข้าไปได้ยัง
ครับ เชิญครับ
อุ้ย โทษทีนะลมมันแรงอ่ะ
คุณครับ รบกวนแลกบัตรที่ป้อมยามด้วยนะครับ
แลกบัตรอะไร ทำไมฉันต้องแลก แกไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร
ไม่ทราบครับ พอดีผมเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก
มันก็เมมใส่หัวไปซะ ว่าฉันคือผู้จัดการที่นี่ อะไรของแก
แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็ต้องแลกบัตรนะครับ
นี่แกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง ว่าฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ ไม่จำเป็นต้องแลกบัตร
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าไม่มีบัตรก็เข้าไม่ได้นะครับ
นี่แกอยากโดนไล่ออกมากใช่ไหม ได้ รีบไปเก็บข้าวของลอกจากบริษัทฉันได้ละ ไปสิ เดี๋ยวฉันรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ ฝากไว้ก่อนเถอะ ถ้าฉันประชุมเสร็จก็เจอดีแน่
ถ้าไม่มีพี่เนี่ย ผมก็คงไม่มีโอกาสมาทำงานที่นี่หรอกครับ
ก็ช่วยๆกันแหละ ได้แกมาก็ดีเหมือนกัน ฉันรำคาญไอ้หัวหน้าคนเก่าจะตาย มันขี้บ่น จู้จี้จุกจิก ฉันรำคาญมันชะมัด ลุงนี้ไล่ออกตั้งนานละ
พูดถึงรำคาญเนี่ย ผมนึกถึงไอ้ยามเมื่อเช้าเลยพี่ มันทำผมปวดหัวแต่เช้าเลย
ไอ้ยามป้อมยามใช่ไหม
ใช่พี่คนนั้นแหละ พี่ไล่มันออกไปได้ไหม ผมไม่ชอบหน้ามันเลยอะ
แกไม่ต้องห่วง ฉันไล่มันออกละ
ท่านประธานคะ ตอนนี้ทั้งสองคนพร้อมแล้วนะคะ ท่านประธานจะเปลี่ยนชุดก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไร ชุดนี้แหละ
ท่านประธานคะ นี่คุณหวานผู้จัดการสาขาแล้วก็คุณตาลหัวหน้าฝ่ายผลิตค่ะ
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน ผมได้รับร้องเรียนมาว่า ในบริษัทนี้มีคนบ้าอำนาจ ชอบกดขี่พนักงาน และไม่ปฏิบัติตามกฎของบริษัท เรื่องนี้เป็นจริงใช่ไหมครับ คุณหวาน
ท่านประธานคะ เรื่องนี้ฉันอธิบายได้นะคะ มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยค่ะ คือ
ท่านประธานครับ เรื่องเมื่อเช้านี้ ผมไม่ได้อยากทำแบบนั้นเลยนะครับ คุณหวานครับคุณหวาน คุณหวานเป็นคนสั่งให้ผมทำ
แกพูดแบบนั้นได้ไง
คุณตัด ใครอนุญาตให้คุณพูด ใช้เส้นสายดึงญาติตัวเองเข้ามาทำงาน คุณไม่อายเหรอ
ท่านประธานคะ ฉันผิดไปแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันไล่ตัดออกก็ได้ค่ะ ท่านประธานให้โอกาสฉันอีกสักครั้งนะคะ
บริษัทผม ไม่ต้องการพวกคุณทั้งสองคน นับจากนี้ไปพวกคุณทั้งสองคนโดนไล่ออก
ท่านประธานคะ
ผมจะบอกอะไรให้นะ ไม่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไร พวกคุณก็ไม่ควรจะดูถูกเขา เพราะทุกคนต่างมีศักดิ์ศรีมีคุณค่าของตัวเอง ผมให้เวลาพวกคุณ3 ชั่วโมง ไปเก็บข้าวของแล้วออกไปซะ ผมหวังว่าบริษัทเราจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกนะ คุณปอ คุณจำไว้นะ ไม่ว่าจะตำแหน่งไหน การให้เกียรติกันยังเป็นสิ่งสำคัญเสมอ
ค่ะ ท่านประธาน